สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาแต่งคิ้วแบบหัวคิ้วตั้งฟูแบบเซเลบดารากันนะคะ โดยไอเทมแรกที่จะใช้นะคะก็คือ ANASTASIA MIARAY Clear Brow Gel ค่ะ คุณสมบัติหัวแปรงสั้นยาวไขว้กันนะคะ ช่วยปัดเส้นขนให้ตั้งฟูได้ง่ายค่ะ ถัดมาก็จะเป็นวิธีการใช้นะคะ สิ่งสำคัญเลยก็คือต้องปาดเนื้อเจลให้หมาดก่อนนะคะ เริ่มจากปัดขนตรงบริเวณหางคิ้วย้อนขึ้นมานะคะ เพื่อให้หัวคิ้วดูตั้งฟูนะคะ เราค้างไว้ที่บริเวณหัวคิ้วนะคะ สักครู่หนึ่ง แค่นี้ก็จะได้หัวคิ้วที่ตั้งฟู แต่สังเกตเห็นว่าตรงหางคิ้วจะยังมีช่องว่างระหว่างขนอยู่นะคะ เราจะเพิ่มความฟูให้หางคิ้วโดยการสะกิดด้วยดินสอนะคะ ระหว่างช่องว่างระหว่างขน เบาๆ ก็จะทำให้หางคิ้วดูฟูเพิ่มขึ้นค่ะ ถ้าใครอยากมีคิ้วตั้งฟูแบบเซเลบดาราแบบนี้นะคะ อยากให้ใช้ ANASTASIA MIARAY Clear Brow Gel ดูนะคะ